Fra- Fernando Lizzy Rosa.
เอทีฟเซฮายครับ กลับมาอีกแล้วกับช่วงมื้อนี้พี่มีเรื่องเหลานะฮะ วันนี้ก็ได้แขกรับเชิญมาอีกสองคนนะครับ เราจะสลับแขกรับเชิญขึ้นมา คลิปละสองคนนะครับ วันนี้เราก็ไปเฟ้นหามาได้แล้วนะครับ โอเคเป็นไงกันเป็นไงกันบ้างครับ ช่วงนี้นะฮะสองคลิปที่ผ่านมาไม่รู้ว่า engage มันจะดีไหมแต่เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แขกรับเชิญคนแรกนะครับ คือน้องยูนะครับ น้องยูนี่เป็น layer ที่โคราชขอนแก่นนะครับ แล้วก็เป็นสาย cover dance ด้วยนะครับ ใครเป็นสาย random นี่ทักหาน้องยูได้เลย เดี๋ยวมี contact ฝากไว้ให้ช่วงท้ายคลิปนะจ๊ะ แล้วก็จะตอนนี้นะครับก็จะเป็นสายไพรแล้วก็สายงานด้วยนะครับอ่ะ สวัสดีน้องยูด้วยครับ เปิดกล้องขึ้นมาได้เลย โอ้ยน้องยูสวัสดีครับอนุสวัสดีครับ
ค่ะก็สวัสดี
ได้ข่าวว่าเพิ่งเลิกงานแล้วก็จัดเลยฮะ ผมกับน้องยูนี่จะไม่เคยเจอกันนะครับ เพิ่งจะมา make friend กันด้วยมั้งเนี่ยรู้สึก <laughs> โอเค
<laughs>
คนต่อมานะครับเป็น layer กทมเหมือนกันนะครับรอบนี้เรามี layer ทั้งสองคนเลยนะฮะ เป็นน้องเลนนะครับ น้องเลนเนี่ยจะเรียนสายศิลป์โดยเฉพาะนะครับผมก็จะมีคอร์สบ้างนะครับ แต่ไม่ได้คอร์สบ่อยจะคอร์สน้อย แต่คิดว่าหลังจากนี้ก็จะเริ่มพยายามคอร์สให้มากขึ้นนะครับ น้องเลนอยู่ข้างล่างผมเองนะครับ เดี๋ยวเปิดกล้องมาได้เลย ไม่ใช่สิฝั่งนู้น ฝั่งนู้น อันอันนี้เป็นแฮกฝั่งนู้น เปิดกล้องให้เลย น้องเลนสวัสดีครับทั้งสองคนน้องยูสวัสดีครับแต่สวัสดีครับเลิก
ค่ะก็สวัสดี
สบายดีค่ะ
สบายดีเพิ่งเลิกงานเพิ่งเลิกเรียนกันใช่ไหม มาก่อนดีกว่าว่าเราได้อะไรมากินกันบ้าง ผมก่อนเลย นี่เฮ้ยเฮ้ยกล้องกล้องกล้องเฮ้ยไม่ใช่ไฟไฟชิบหายแล้วเฮ้ยมันตั้งไว้ได้สักทีวะโอเคฮะ อย่าล่วงนะลูก เออ นี่ได้ข่าวพิษแลคโตะมาขวดหนึ่งนะครับ ไส้กรอกอีสานด้วยนะฮะ น้อง น้องน้องยูได้ได้อะไรกินมาวันนี้ทำไมมัน
อะไรนะคะ
น้องยูน้องยูได้ได้อะไรกินมาวันนี้
วันนี้มี
อืมแสง
มี fish finger สามอันแล้วก็มี อะไรนะเป็น
อุ้ย
wrap ปลาดอลลี่
หิวดึกอะแล้วคลิปนี้ลงตอนกลางคืนด้วยนะเรียบร้อยอืมเรียบร้อยเลย
<laughs>
เอ้าแล้วน้องเรนได้อะไรกินวันนี้ ขอดูหน่อยสิ
กรีกโยเกิร์ตใส่น้ำผึ้งค่ะ
เฮ้ยมันมีคนหนึ่งที่แบบว่าส่งภาพมาให้ดูตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วอะวันนี้ทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ในช่วงมื้อนี้พี่มีเรื่องเหลา โอเคเริ่มประเด็นแรกเลยฮะ ให้น้องยูแนะนำตัวก่อนดีกว่านะครับ ฝั่งไหนฝั่งนู้นฝั่งนี้ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ก็สวัสดีครับผมชื่อยู เนาะ เป็น name name cos ชื่ออาคารินะคะก็อาคาริเนี่ย มันมันเป็นชื่อตัวละครจาก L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  อยู่แล้ว cos ไม่ได้ประมาณหกเจ็ดปีได้แล้วค่ะตั้งแต่สมัยตอนช่วงอยู่มัธยมต้นเลย
อือฮึ คราวนี้น้องเลนครับ แนะนำตัวได้เลย
แป๊บนึงนะคะเพิ่งกินโย
หิวแน่นอนอ่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะเรนค่ะเนมคอยคุรุสตาค่ะก็ เพิ่งมาคอร์สช่วงนี้ค่ะแล้วก็ เรียนสายศิลป์โดยเฉพาะเลยค่ะเป็นสายศิลปะที่มืหาลัยแห่งหนึ่งก่อนจะ
อ ม
drop ออกมาค่ะ
อ่าแสดงว่าเป็นหัวนักคิดแน่นอนนะฮะใครจะเป็นคนเปิดประเด็นก่อนเอาน้องเอาเอาน้องยูก่อนดีกว่า วันนี้มีเรื่องอะไรจะคุยกันสิ
โอ้โห
เล่าเลยฮะผมจะกินหิว
มัน มันก็หลายเรื่องเลยนะเอาน่าจะแบบว่า เอาเรื่อง ที จี เอส ปีที่แล้วดีกว่า
อืมอืม
เพราะว่าแบบมันอะไรหลายๆอย่างด้วยอะไรด้วย คือก่อนที่ไป ที จี เอส อะมันเกิดที่ว่าแบบ อันนี้ขออนุญาตใช้คำหยาบนะคะคือเพื่อนถามเพื่อนว่ามึง ให้กูคออะไรดีวะก็เลยแบบถามไปแล้วแบบ
อืม
แล้วแบบงงอยู่ว่าแบบเฮ้ยคออะไรดีก็คิดไม่ออกอะไรเงี้ย เพื่อนอะเพื่อนมันจำได้ว่าแบบเราอะมีพ็อป อ่าหอกหอกเซียว แล้วเลยมันก็เลยมันนำเสนอว่า มันทำไมไม่คอสเซียวสองวันไปเลยเซียวสองวันมันไม่หนักใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบ
จริงๆอ่ะ ต้อง อันนี้ต้องถามก่อนว่าชุดใคร
เป็นชุดเราเลยค่ะ
อ๋อชุดตัวเองเหรอ
ใช่คือคือคิดไว้แบบ จะคอสแบบ ชุดหลักไหมหรือว่าจะแบบชุด fan art อะไรเงี้ยจะมีปัญหาแค่หนักอีพ็อป พ็อปของน้องก็คือเป็นเคียวเอ้ยไม่ใช่เคียวเป็นหอก หอกเขียวๆของเคียว
คือพอ พอหนักจริงต้องดูว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะเขาทำจากอะไร
เป็นไอเนี้ยค่ะเป็นท่อ พี วี ซี แล้วแบบเป็นห่อห่อแบบว่าเป็น ไอเนี้ยค่ะเป็นหนังแก้วอะไร
ให้มันไม่หนักอ่ะต่อให้มันไม่หนักอ่ะเวลาเราขนย้ายถ้าถ้ามันถอดไม่ได้อ่ะถ้ามันแบ่งครึ่งไม่ได้ก็ลำบากเหมือนกันถูกไหม
ลำบากค่ะ
อืม
ลำบากมาก
ลำบากโดยเฉพาะตอนที่แบบว่า เดินทางด้วย
ใช่อะ
อืมใช่
อืม บางทีอ่ะจะบอกให้เลยว่าไอ้พวกพอพวกเนี้ยเฮ้ย
คือเรา
บี ที เอส หรือพวกรถไฟฟ้าบางบางที่เขาไม่ขึ้นนะเคยไปรอบหนึ่งตอนตอนนั้นน่าจะเป็น ที จี เอส ปีก่อนเหมือนกันปีก่อนหอกจงหลี หอกจงหลีอ่ะเขาไม่เอาขึ้นบีต้องเอาต้องเอาแบบหนังสือพิมพ์หรือเอาอะไรมาห่อ อืมจริง
คือหนูก็เลยแก้ปัญหาแบบว่า ใส่ถุงไปอันนี้แหละค่ะ
อืม
แบบเราลำบากไปก่อนวันหนึ่ง
เอาแล้วแล้วงี้แบบเราเราก็ต้องค้างคืนครับหรือว่าไปกลับโคราชเลย
ต้องต้องต้องค้างคืนค่ะพี่เพราะว่า
ต้องค้างคืนได้ไหม
ตกลงแล้ว
อืม
เราตกลงกันแล้วว่าเราต้องค้างคืน ใช่สรุปคือกลายเป็นว่ารุ่นพี่ส่งรุ่นน้องมาสองคนมารับหน้าปากซอย
อ่า ก็คือไม่ได้มาบ่อยใช่ไหมมาปีละครั้งใช่ไหมครับ
ไม่คือครั้งปีที่แล้วคือมันเป็นครั้งแรกของเราแต่ว่าปีนี้อาจจะไม่ได้มาเพราะว่าติดงานหลายๆอย่าง
อืม อ๋อโอเคก็เป็นเป็นประสบการณ์ขนพ็อปแล้วแบบหอบร่างตัวเองมางานคอสคือมันไม่ใช่แค่เยอะต่างจังหวัดหรอกกรุงเทพก็เป็นนะบางคนแบบมาจากไกลๆอย่างเช่นงานที่จัดที่ศูนย์เศรษฐกิจอย่างเงี้ยบางคนมาจากแถวรังสิตแถวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เดินทางลำบากนะครับบางคนมันเล่นพ็อปเน้นแบบพ็อปอลังจริงอ่ะก็เดินทางลำบากอยู่เหมือนกันนะอืมต้องมาแต่งเอาในงานนะ
ใช่
อ่ะแล้วของแล้วของน้องเรนอ่ะมีเรื่องอะไรจะมาพูดไหมวันนี้
ใช่
ของหนูเหรอคะหนูอยาก discuss เรื่องหนึ่งค่ะก็คือแบบว่า
อืม
ทำทำไมคอสเพลย์กับงานศิลปะถึงเกี่ยวข้องกัน
อือฮึ
ในมุมมองหนูอ่ะหนูมองว่า คอสเพลย์อ่ะมันมาจากการครีเอทีฟ ตัวละครขึ้นมา มันก็คือแบบ มันก็คือการตัดเย็บด้วยอะค่ะ
อืม
มันมีศิลปะในการตัดเย็บด้วย
คือมันหลายแขนงติดต่อกันนะครับคือคือแน่นอนแหละว่าไอ้พวกงานหัตถกรรมพวกการตัดเย็บการอะไรอย่างเงี้ยมันมันมามันมันดึงเข้ามาเกี่ยวได้หมดนะในวงการคอสนะจะเรื่องการตัดชุดการทำ
ไหนจะ ใน เออ
prop นะมันคือศิลปะหลายๆแขนงมารวมๆกันนะครับจนเกิดคำว่าคอสเพลย์ขึ้นมานะฮะ
ใช
ถ้าให้อธิบายคำว่าคอสเพลย์คืออะไรคิดคิดว่าน่าจะอธิบายได้
่
ยาวแบบยาวทั้งวันเลยครับแต่ว่าพี่เทมก็เคยสรุปไว้ว่าคอสเพลย์คือศิลปะสั้นๆเลยศิลปะหลายแขนงจับมารวมๆกันนำมายำๆกันจนกลายเป็นคอสเพลย์นะครับคิดว่าในวงการคอสเนี่ยมีกี่อาชีพที่เกิดขึ้นมาใหม่ ตากล้อง ใช่ไหมช่างเซตวิก
ใช่
ช่างทำ prop
ใช่
แม่แม่ค้าร้านเช่าเย็บผ้าอะไรต่างๆนานาเช่าชุดมันมีเยอะนะครับในธุรกิจนี้มันมันมีเยอะอืม
แล้วก็ ในมุมมองหนูอะแม้แต่การแต่งหน้าก็คือศิลปะเหมือนกันนะ
ใช่แต่งศิลปะการแต่งหน้าคอสเพลย์นี่ไม่เหมือนการแต่งหน้าทั่วไปนะครับมันมันจะแบบ up level ขึ้นมาอีกครึ่งอีกอีกเท่าหนึ่งเลยฮะ
ใช
อืม่ แต่งหน้าคอสเพลย์นี่เคยเคยแต่งนานสุดกี่ชั่วโมง
สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงเลยเหรอเอาแล้วน้องเลนะ
ของหนูก็คือฝึกแต่งหน้าคอสเพลย์หนูก็หนึ่งชั่วโมงค่ะ
อืม เออขั้นต่ำมันก็ต้องชั่วโมงหนึ่งอะขั้นต่ำมันคือชั่วโมงหนึ่งนี่ยังไม่รวมแบบว่าถ้ามันต้อง paint ต้องอะไรด้วยนะอันนั้นก็น่าจะกินเวลาไปเยอะอยู่นะครับแล้วแล้วแล้วแท็กอะ
ใช่
แล้วแท็กไม่รู้พูดได้ไหมเคยแต่งหน้านานสุดกี่ชั่วโมง
ของผมสองชั่วโมงครึ่ง
เอเคสองเลยเหรอดูตัวอะไรวะสุกุนะปะ
ใช่ใช่ซุปนะ
เจเคไอไอที่ผ่านมาเลยเปล่าไม่รู้อ่าน้องเรียนต่อครับมีอะไรต่อไหมคือ คนนอกอ่ะจะมองบนการคอยังไงไม่รู้นะแต่ต้องลองเข้ามาสัมผัสข้างในถึงจะรู้ฮะว่าเออ คนนอกมองเราแค่แบบเออการแต่งตัวแบบตัวละคร มาดูเหมือนง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเราลองมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆบอกเลยว่า
อืม
ยากมากฮะ
เลือกชุดเลือกตัวละครให้เข้ากับตัวเองอะค่ะ
อืม
อะไรประมาณนี้
คือ ไอการแต่งคอร์สเนี่ยคือเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเราคอร์สตัวนี้จะเข้าไหม หรือตัวนี้คอร์สแล้วเราจะขึ้นไหมเราจะไม่มีทางรู้จนกว่าเราจะได้ลองแต่งเอง
ใช่
ใช่เพราะงั้น ก็ลองต้องต้องลองดูฮะมันไม่มีใครตอบได้เออคอร์สตัวนี้เข้าไหมคอร์สตัวนั้นจะเข้าหรือเปล่าคุณต้องลองเองฮะแล้วคุณก็ต้องมา ยึดตัวเองเป็นหลักว่าเราพอใจไหมเราแต่งแล้วมัน
อืม
มันดูไม่ขึ้นหรือมันดูแบบดูไม่ค่อยโอเคแต่คนอื่นดูว่าเราคอเท่เราคอสวย อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนจะมองนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยถ้าส่วนตัวเวลาแต่งคอร์สเนี่ยจะเอาที่ตัวเองพอใจ อย่างตัวที่ผม cos ไม่ขึ้นเลยก็คืออเล็กชิโนฮะเจเล็กเกนชินอเล็กชิโนคือ cos ไม่ขึ้นเลย ทั้งวิกทั้งชุดทั้งอะไรผมรู้สึกว่าตัวเอง cos เจเล็กไม่เข้าเลยก็เลยแบบไม่เอาเลยก็คือไม่คือเจเล็กก็คืออยากจะไม่ cos เลยนะครับแต่ก็ถามว่ามีคนชอบไหมมีฮะมีแน่นอนมีคนชอบแน่นอนอืมประมาณนั้นฮะ ทีนี้ขอแยกหน่อย ระหว่างคำว่า อ่ะถามคำคุณยูแล้วว่า เอาระหว่างคอสเพลย์กับ costume เนี่ยแตกต่างกันยังไง
อันนี้ถามหนูใช่ไหม
ใช่
ถ้าคอสเพย์อะถ้าแบบถ้าในมุมมองแบบ ถ้าในแบบถ้าถ้าที่น้องเข้าใจอะถ้า costume แบบบางทีแบบ เหมือนแต่งอะไรที่แบบว่าแบบ
อืม
ที่คนทั่วๆไปอะเขารู้จักกันแต่ว่าอย่างเช่น
อืมถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เรื่องที่เป็นการ์ตูนต่างๆ
โอเคเกือบถูกเกือบถูก เกือบถูกแล้วเมื่อกี้อ่ะน้องเอาน้องเรียนต่อฮะคำว่า costume กับคอสเพลย์ต่างกันยังไง
หนูว่า costume ก็คือเหมือนแบบว่า เหมือนประมาณว่าเป็นชุดที่ไม่มีคาค่ะ
อืม
costume นะคะส่วนคอสเพลย์ก็คือชุดที่มีคา
เช่น อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ถ้า เดดพูลนี่คือถ้าเกิดว่าคนคอสเดดพูลนี่เขาเรียกว่า costume หรือคอสเพลย์
คอสเพลย์ค่ะ
ถูกต้องฮะแต่ถ้าเป็นแค่ชุด ว่าบิวบันนี่บันนี่หน่อยใส่บิกินี่ตัวหนึ่ง
costume ค่ะ
โอเคเรียกว่า costume ถูกต้องฮะแล้วแท็กอะ
costume
คิดว่า costume กับคอสเพลย์ต่างกันยังไง
ผมเหรอ
อืม
รู้สึกว่าคอ costume มันเป็นชุดที่แบบ มันสามารถ ปรับแต่งกับ
adapt ได้อ่า
ตัวละคร
adapt ได้ใช่ไหม
ใช่
อ่าใช่ฮะ
ไหน
ก็คือสิ่งที่แท็กพูดกับน้องน้องเรนพูดอะพูดถูก
ส่วนคอสเพลย์นี่มัน
ก็คือสรุปง่ายๆนะครับคอสเพลย์คือ การ cos ตามตัวละครที่มีอยู่จริงๆไม่ว่าจะเป็นในเกมในซีรีส์นะครับในอนิเมะอะไรก็ตามแต่ที่มีที่เป็น official จริงๆนะครับอันนั้นคือการแต่งคอสเพลย์ส่วน costume เนี่ยก็จะเป็นธีมแต่งตัวตามธีมเช่นธีมฮาโลวีนธีมคริสต์มาส หรือธีมปีใหม่อะไรพวกเนี้ย อืมอันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่า costume ครับไม่มีคาตายตัวนะครับก็คือไม่ได้อิงตามตัวละครใดๆเลยในในเรื่องต่างๆหรือในเกมต่างๆไม่มีเลยนะครับทีนี้ถามต่อคำว่าเนียนคอสล่ะ น้องยูเข้าใจเข้าใจความหมายของคำว่าเนียนคอสไหมเนียนคอสคือ
ถ้าแบบในตามที่เข้าถ้าที่หนูเข้าใจก็คือแบบว่าถ้าแบบคือเรามีตัวละเรามีวิกตัวละครแต่ว่าเราอะไม่มีชุดตามตัวละครนั้นเรา
ถูกต้องถูกต้องเลยฮะเนียนคอสคือมีวิก
เราก็เลย adapt เอา
มีวิกตัวละคร
ก็เลยเนียนไป
มีวิกตัวละครแต่ไม่ใช่ชุด หลักนะครับอาจจะเป็นอาจจะเป็นชุดสูทชุด
ไม่ใช่ชุดไทย
maid ชุดอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ได้ที่ที่ตัวละครนั้นๆไม่ได้ใส่นะครับนั่นก็คือการเนียนคอสนะครับ อืม และไอ้เรื่องเนียนคอสเนี่ยมันมีประเด็นอยู่รอบหนึ่งไอ้ตอนงานเกมปีก่อนนะที่ว่าแบบเขาให้แบบคอสเพลย์เข้าฟรีใช่ป่ะอืมแล้วก็ก็มีคนที่แบบเนียนคอสไปแล้วเข้าได้อะไรเงี้ยมันก็มีอยู่นะฮะ ฉะนั้นนะครับจับวิกมาใส่หัวไม่นับคอสเพลย์นะฮะไม่นับเป็นคอสเพลย์นะครับ
แล้วว่าเป็นการเรียนคอร์สค่ะ
มันคือการเรียนคอร์สอย่างหนึ่งนะครับ ถ้างานไหนที่เขาเขียนไว้ว่าคอสเพลย์เข้างานฟรี ผมว่าผู้จัดอะเขาต้องมีความรู้อยู่ ระดับหนึ่งครับ เขาต้องเข้าใจว่าอะไรคือการคอสเพลย์และอะไรคือการเนียนคอสและอะไรคือ costume นั่นฮะประมาณนั้นน้องยูแบบน้องเรนมีอะไรจะเปิดหัวข้ออีกไหม มีอะไรน่า มา discuss อีกไหมครับ
อืมให้ทุกคนอ่ะแบบ ไม่ด้อยค่า
มีคอ อืม
ไม่ด้อยค่ารูปร่างของแต่ละคนกันแล้วก็ ให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจและเป็นพลังงานพลังงานบวกให้กับทุกคนกันด้วยนะคะ
พลังงานบวกให้กัน นะฮะก็นั่นแหละครับคอสเพลย์มันคือถ้าเราคอสตัวเดียวกันเนี่ยเขาคือเขาเราคือเราอะไม่ต้องไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะถ้าจะพูดว่าไม่ให้เปรียบเทียบมันก็พูดยากอะเนาะเพราะว่าเราเวลาเราเห็นคนที่เขาแบบคอสตัวเดียวกับเรางานเดียวกันแล้วเขาทำไมดูดีกว่าเราวะอะไรเงี้ยเราก็จะเปรียบเทียบไหมแต่ว่าบอกเลยครับว่าเขาเขาคือเขาเราคือเราอะไม่ต้องเปรียบเทียบกับเขานะครับ
ใช
เราพอ่ใจเราคิดเราคิดว่าเราคอสเราโอเค ก็พอแล้วนะครับไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเห็นคนนั้นคนนี้ดีกว่านะครับไม่งั้นมันก็จะแบบ เออ ไม่งั้นคุณคุณคุณก็จะด้อยค่าตัวเองไปอีกอะหรือว่าเออมันก็ต้องมีคนดีกว่าแน่นอนนะมันคนมันมีคนดีกว่าเราอยู่แล้ว
บางทีคิดมาก
อืมไม่แปลก แล้วมันก็มีคนที่เขาแบบว่าแต่งได้ไม่เท่าเราก็มีเหมือนกันฉะนั้นทำไมเราไม่ไม่มองอย่างนั้นบ้างถูกไหม อืม แต่ว่า
เราต้องมองแบบว่าโฟกัสกับตัวเองว่าเฮ้ยเราคอได้ดีกว่าเมื่อก่อนนะเว้ย
คือเอาง่ายๆคือแข่งกับตัวเองนะครับไม่ต้องมาแข่งกับใครเขานะครับ
ใช่แข่งกับตัวเอง
อืมก็จะประมาณนี้ นะครับ อ่าแล้ว น้องยูมีอะไรเล่าต่อไหมฮะ
ก็ก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่ามีแค่ติดเรื่องเดียวก็คือเรื่องพ็อปเนี่ยแหละ
เรื่องพ็อปนะครับก็มีอะไรจะฝากบอกถึงคนที่เข้ามาดูไหมครับเรื่องการ ไปงานหรือการขนย้าย prop อะไรเงี้ย
คือถ้าแบบใครไป ที จี เอส แล้วพ็อปมันใหญ่อะคือแบบคือต้องระวังให้ดีๆเพราะว่าแบบคือถ้าเป็นพ็อปตัวเองอะไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเป็นพ็อปเช่าพ็อปอะไร
แต่ถ้าเป็นครอปเช่าอ่ะอันตรายสุดอันตรายมากเลยอะคือเช่าชุดเช่าชุดมาคือดูแบบดูทุกชิ้นดูทุกส่วนคือถ่ายวิดีโอไว้ทุกส่วนเลยอะ
ใช่ เอาไปบูรณะใหม่ ต้องต้องดูทุกชิ้นด้วยไม่ใช่แค่พ็อปแบบถืออย่างเดียวต้องเป็นพ็อป แบบว่าพ็อปตามตัวด้วยอะค่ะถ้าหายคือ
อืม
มีสิทธิ์โดนปรับเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย <laughs> แล้วโดนปรับโหดด้วยคือถ้าเรายิ่งเราแบบเราไม่รู้ว่ามันหายอ่ะแล้วเราส่งคืนแม่ค้าแล้วแม่ค้ามาเจออะเอ้าทำไมไม่แจ้งโดนเลยสองเท่าคราวนี้เรียบร้อย
โดน นี่โดนมาเต็มๆแล้วค่ะ
นี่ก็นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่แบบไม่ค่อยเช่าชุดคอร์สนะแต่ละคนนะบางคนนะงบอาจจะไม่ไม่พอพรีเออ
มันก็ขึ้นจากบุคคลว่า ใครจะใครจะเช่าหรือไม่เช่าก็แล้วแต่เขาก็
ถูกต้อง ถูกต้อง
เราจะเช่าก็ปล่อยไป
อันนี้ยังไม่รวมทำวิกพันนะ
ที่ แล้ว
<laughs> ยิ่งวิกผมยาวนี่อันตรายมากเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ไม่อยากพูดเลย
มีประวัติไม่ดีกับวิกใช่ไหมเป็นเหมือนกันคอยแต่จะแบบพันนะข้างหลัง นะพี่นิว
มีค่ะตอน ตอนไพ่เนี่ยแหละค่ะไพ่ไพ่ปรมาจารย์เนี่ยแหละเราคอยเป็นหลังจานเราวิก
อ่า <laughs> หลันจ้าน
วิกมันผม <laughs> มันไหลไหลตลอดเวลาเลยแบบ
เอา
มันมันมันเก็บไม่อยู่ด้วยอะไรด้วย
เออเข้าใจหลันจ้านเคยคอร์สเหมือนกันนะวิกก็ไหลเหมือนกันแบบ โอเคครับก็หมดแล้วครับไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็เหลือไส้กรอกอยู่ชิ้นหนึ่งพอดีเฮ้ยกินอะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นนะ เห็นนะกินอะไรเมื่อกี้ <laughs> น้องเรนกินหมดยังกินหมดยังเรียบร้อย
หมดแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
นี่
เมื่อกี้เพิ่งเห็นคำสุดท้ายคาตาเลย ส่วนแท็กก็น่าจะไม่ได้กินอะไรนะแท็กก็น่าจะแบบกลับจากรอดออกมาก็น่าจะเหนื่อยอยู่เปิดกล้องไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจนะครับ โอเคขอบคุณทั้งสองคนมากเลยครับน้องน้องยูและน้องเลนนะครับ เดี๋ยวให้น้องยูฝาก contact ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เชิญเลย
เดี๋ยวอยู่
อืมถ้า TikTok หนูมี TikTok อยู่ค่ะ ส่วนเฟซหนูรอเปลี่ยนชื่อเฟซก่อน <chuckles> เดี๋ยวค่อยแปะ
<laughs>
ถ้า TikTok เดี๋ยวหนูแปะให้นะคะสักครู่ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร
ได้ค่ะ
โอเคและ
ทำหมดแล้ว
และและนี่คือ TikTok ของน้องเลนนะครับ แอดไปกันได้นะครับผมก็คุยได้เลยเนาะเออทักไปก็คุยกันได้ปกตินะฮะเมคเป็นกันได้เลยครับ ส่วนน้องยูล่ะ
ก็ของยูมีหลายช่องทางเนาะก็อาจจะเยอะหน่อยพอสมควร
อ่า
ใน TikTok ยูของจะของยูจะชื่อเป็นอาคาริถัดมาจะเป็น Facebook ค่ะเป็นยูอาคาริคอร์ส
อ่าแล้วก็ TikTok
แล้วก็เป็น ไอ จี ค่ะก็คือ ไอ ยู underscore what the fuck ค่ะ
นะฮะก็ขอขายช่วงนี้นิดนึงนะครับ ใครที่อยากเข้ามานั่งคุยกันแบบนี้นะครับ ในช่วงมื้อนี้มื้อนี้มีเรื่องเล่ากับผมนะฮะก็สามารถ ไอ บี Facebook ส่วนตัวมาได้เลยนะครับ ผมจะเอาชื่อ เฮ้ย กินอะไรอีกแล้ว ผมจะเอาชื่อของคุณนะครับลงไปใน list ในการรอขึ้นเทปด้วยกันนะครับ คือก็ก็คือรออัดด้วยกันนี่แหละนะครับผม วันนี้ผู้โชคดีเป็นน้องยูแล้วก็น้องเรนนะครับ โดยมีแท็กมาเป็นเอ่อเป็นผู้ช่วยช่วยฟังวันนี้นะครับผมนั่นแหละครับ คลิปหน้าครับอาจจะเป็นคุณนะครับ ก็ยังไงก็สนใจก็ทัก Facebook ส่วนตัวมาได้เลยนะครับ ตามที่บอกไว้เลยครับ ตามนี้เลยเฟซเฟซนี้เฟซนี้เลยนะครับ
ทักมาได้นะคะ
ทำมาได้แป๊บนึงขอคำสุดท้าย
<laughs> ก่อนจาก โอเค ไปจริงแล้วนะครับ ขอบคุณมากน้องเรนน้องยูครับแท็กด้วยครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะ